พอจะโล่งใจมาบ้างนะครับสำหรับนักแต่งเพลงมือดีของเมืองไทยอย่างพี่ดี้นิติพงษ์ที่บ้านพักย่านปากเกร็ดซึ่งจัดว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงทีเดียวนะฮะแต่จนแล้วจนรอดนี่ก็ปลอดโปร่งไม่ตกเป็นผู้ประสบภัยเหมือนคนอื่นเขาซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าต้องยกความดีความชอบให้กับความสามัคคีของทุกฝ่ายในหมู่บ้านครับ
จริงๆแล้วเข้าข่ายเสี่ยงนะแต่ว่า ได้ยินว่า เป็นโมเดลที่ดีคือเป็น ไปไปเจอใน พันทิปอะไรอย่างนี้เขาเขียนถึงกันว่า <coughs> เป็นการร่วมมือสามัคคีกันระหว่างเอกชนชาวบ้านแล้วก็ เจ้าหน้าที่เทศมนตรีเทศบาลอะไรพวกนี้เนี่ยเขาร่วมมือกัน คนไหนถนัดเรื่องไหนก็ช่วยกันไม่มีทะเลาะกัน ปรากฏว่าได้ผล ตรงนี้ที่พี่อยู่เนี่ยได้รับอานิสงส์ของความสามัคคี ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำตอนนี้พี่เชื่อว่า คนไทยทุกคนถือเป็นผู้ประสบภัย แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นที่มาลงทุนในบ้านเราก็เป็นผู้ประสบภัย ไม่ว่าจะทางตรงหรืออ้อม
อันนี้นี่เป็นบทเรียนได้เลยใช่ไหมคะว่าความสามัคคีเนี่ยช่วยได้จริงๆ
เป็นบทเรียนที่เห็นชัดเจนมาก ถึงแม้จะ ต่อให้ถึงแม้จะมีน้ำ ท่วมเข้ามาคือมันป้องกันไม่สำเร็จเนี่ย ก็ถือว่าใจมันได้ใจเราได้กันเราช่วยเหลือกันต่อได้อีก แต่อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จเบื้องแรกคือ คนไทยด้วยกันน่าจะพูดกันรู้เรื่อง
หากมีความสามัคคีสักอย่างค่ะไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหนคนไทยก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ค่ะ